สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูทิวอีกครั้งนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเรียนกันในเรื่องโวหารภาพพจน์นะครับผม โวหารภาพพจน์คืออะไรนะครับโวหารภาพพจน์คือกลวิธีหรือชั้นเชิงที่ผู้แต่งใช้ในการเรียบเรียงถ้อยคำนะครับให้มีพลังที่จะสัมผัสอารมณ์ของผู้อ่านนะครับ ผู้ฟังจนเกิดความประทับใจ และเห็นภาพ ในจิตนะครับโวหารภาพพจน์จะก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจได้มากกว่าที่จะใช้ถ้อยคำ กล่าวอย่างตรงไปตรงมานะครับผม ประเภทของโวหารภาพพจน์นะครับประเภทที่1ครับอุปมานะครับก็คือการเปรียบเทียบนะครับว่าสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งนะครับการเปรียบเทียบด้วยวิธีนี้นะครับจะมีคำแสดงความหมายก็คือคำว่าเหมือนนะครับปรากฏอยู่เช่น เหมือนเสมือนดุจประดุจดังเพียงคล้ายปูนราวเป็นต้นนะครับดังตัวอย่างนะครับเช่นคำว่า ผิวขาวดังสำลี คำสังเกตก็คือคำว่าดังใช่ไหมครับ คำว่าซนเหมือนลิงใช่ไหมครับคำสังเกตก็คือคำว่าเหมือนนะครับหน้าเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญนะครับคำสังเกตก็คือคำว่าเหมือนเช่นกันนะครับผมประมาณนี้ครับ ประเภทต่อไปนะครับอุปลักษณ์คือการเปรียบเทียบ2สิ่งที่ต่างกันนะครับแต่มีคุณสมบัติบางประการร่วมกันโดยการเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งโดยตรงหรือเปรียบโดยใช้คำว่าคือหรือว่าเป็นนะครับดังตัวอย่างเธอคือดอกฟ้าแต่ฉันคือหมาวัดนะครับก็สังเกตได้จากคำว่าคือใช่ไหมครับ ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ ก็จะสังเกตได้จากคำว่าเป็นนั่นเองนะครับผม ต่อไปประเภทที่3นะครับสัทพจน์คือการเลียนเสียงธรรมชาตินะครับเช่นเสียงร้องของสัตว์หรือว่าเลียนเสียงกิริยาอาการต่างๆของคนนะครับเป็นต้นเช่นฝนตกแปะแปะ เสียงปืนดังปังปังขึ้นสองนัด เป็นต้นนะครับผม ต่อไปประเภทที่4ครับบุคลาธิสถานหรือว่าบุคคลวัตนะครับคือการเปรียบเทียบด้วยการสมมุติให้สิ่งที่มีชีวิตหรือว่าสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆนะครับซึ่งไม่ใช่คนนะครับแสดงกิริยาอาการอารมณ์ หรือความรู้สึกนึกคิดเหมือนคนนั่นเองนะครับตัวอย่าง เนื่องจากฉันมีโอ่งเพียงไม่กี่ใบนะครับดังนั้นเมื่อฝนตกหนักทีไร โอ่งที่บ้านฉันเป็นต้องสำลักน้ำทุกทีนะครับ เป็นการเปรียบโอ่งนะครับให้มีอาการสำลักน้ำเหมือนกับคนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปประเภทที่5นะครับอติพจน์หรือว่าการกล่าวเกินจริงนั่นเองนะครับผม การกล่าวเกินจริงเนี่ยจะช่วยให้นะครับ คำกล่าวนั้นเนี่ยมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นให้ความรู้สึกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตัวอย่างเสียงเท่าฟ้าหน้าเท่ากลอง ตัวโตราวกับตึก หนาวกระดูกจะหลุดเป็นต้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการกล่าวที่เกินจริงนะครับผม ต่อไปประเภทที่ 6 ครับ สัญลักษณ์คือการนำคำที่มีความหมายหนึ่งนะครับ เรียกแทนอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นคำที่ยอมรับในสากลอยู่แล้วนะครับ เช่น สีขาวแทนความบริสุทธิ์ มดแทนความขยันขันแข็ง สุนัขจิ้งจอกแทนความเจ้าเล่ห์นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นประเภทที่ 7 แล้วนะครับ ปฏิภาคคือการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายตรงกันข้ามหรือว่าขัดแย้งกันนะครับ มากล่าวอย่างกลมกลืนเพื่อเพิ่มความหมายให้มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับเช่นตัวอย่างนะครับ สวยเป็นบ้า น้ำผึ้งขม ยิ่งรีบยิ่งช้า เป็นต้นนะครับ ต่อไปเป็นประเภทที่ 8 นะครับ นามนัยคือการเปรียบเทียบโดยการใช้คำหรือวลีนะครับ ซึ่งบ่งลักษณะคือคุณสมบัติที่เป็นจุดเด่นนะครับ หรือว่าลักษณะสำคัญของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ มากล่าวแทนคำที่ใช้เรียกสิ่งนั้นโดยตรงนะครับ เป็นภาพพจน์ที่ใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำธรรมดาธรรมดาซ้ำซากนะครับ เช่น เขาเป็นกระต่ายที่หมายจันก็คือการกล่าวว่ากระต่ายแทนผู้ชายหนุ่มฐานะต่ำต้อยนะครับ จันแทนผู้หญิงที่มีฐานะสูงส่งเป็นต้น เขาเป็นมือขวาของท่านนายกก็คือมือขวาคือคนที่สนิทที่ไว้ใจได้นั่นเองนะครับผม คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะมีความรู้ในเรื่องของ โวหารภาพพจน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ